ชื่อของฉันคือแคลร์มอร์แกน และถ้ามองจากภายนอกคุณคงคิดว่าฉันมีทุกอย่างลงตัวบ้านสวยในเมเปิลครีกเมืองเล็กๆในมิดเวสต์ที่เงียบสงบผู้คนโบกมือทักทายจากระเบียงและเด็กๆยังขายน้ำมะนาวในหน้าร้อนฉันอายุ ห้าสิบเก้า ปีแต่งงานมากว่า สามสิบ ปี มีครัวที่อบอวลด้วยกลิ่นเทียนวานิลลาและน้ำยาทำความสะอาดกลิ่นเลมอนปลอดภัยคาดเดาได้มาร์คสามีของฉันออกเดินทางแต่เช้าไปยังทริปกระท่อมประจำปีหนึ่งสัปดาห์ในวิสคอนซินกับเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยเขาแพ็คคันเบ็ดตกปลากระเป๋าผ้าลายพรางเก่าๆและกล่องเก็บความเย็นที่เขายืนยันว่านำโชคมาให้ ห่อฉันช่วยเขารูดซิปกระเป๋าจูบแก้มเขาที่หน้าประตูและโบกมือลาตอนเขาขับรถออกจากถนนหน้าบ้านฉันบอกตัวเองว่าการได้ห่างกันสักพักคงดีเราเองก็ต้องการมัน สมัยนี้ทุกอย่างระหว่างเราดูจืดจางเหมือนภาพถ่ายเก่าที่ถูกทิ้งไว้กลางแดดนานเกินไปเราไม่ทะเลาะกันเราแทบไม่คุยกันแค่ปล่อยให้ทุกอย่างดำเนินไป บ่ายนั้นฉันยืนอยู่ในครัวคนซอสมารินาราและจิบไวน์ชาร์ดอนเน่เย็นๆบรรยากาศเงียบๆจนรู้สึกกดทับที่หูแล้วกริ่งประตูก็ดังขึ้นฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครมาฉันเช็ดมือด้วยผ้าขนหนูและเปิดประตูและนั่นคือเขาอีธานโคนเขายืนอยู่ที่ระเบียงพร้อมรอยยิ้มเล็กๆที่เคยเป็นของมาร์คสมัยเรายังเด็กและทุกอย่างยังมีสีสันอีธานเป็นเพื่อนสนิทวัยเด็กของลูกใช่ฉันตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบแปด ปีสูงผอมเพรียวดวงตาสีเทาดุจพายุที่แบกความหนักหน่วงเกินวัยเขาเคยวิ่งเท้าเปล่ามาที่บ้านกระแทกประตูมุ้งลวดและทำน้ำผลไม้จากไอศกรีมแท้ หมดหยดลงพื้นไม้ของฉันแต่เด็กคนนั้นหายไปนานแล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าฉันเงียบขรึมมีสติสวัสดีครับแคลร์เขาพูดพร้อมโยกตัวไปด้านหลังเล็กน้อยผมเจอมาร์คเมื่อวานเขาบอกว่าจะไม่อยู่ทั้งสัปดาห์ผมแวะมาที่เมืองเลยคิดว่าจะแวะมาทักทายเขาหยุดชะงัก ฉันสังเกตเห็นเสื้อยืดสีดำที่รัดรูปกับตัวเขากางเกงยีนที่เข้ากับสะโพกได้อย่างลงตัวฉันตำหนิตัวเองในใจอ้อฉันพูดพร้อมก้าวไปด้านข้างแน่นอนเข้ามาสิฉันกำลังทำอาหารเย็นเขายิ้มแล้วเดินเข้ามากลิ่นสบู่สะอาดกลิ่นไม้ซีด้าและอะไรบางอย่างที่อบอุ่นตามเขาเข้ามาด้วย เราไปนั่งที่เกาะกลางครัวฉันรินไวน์ให้เขาแก้วหนึ่งเราเริ่มคุยกันเรื่องงานของเขาในเมืองเรื่องแม่ของเขาที่เพิ่งย้ายไปแอริโซนาเรื่องบ้านนี้ที่มีกลิ่นอบเชยและน้ำยาซักผ้าคุณยังเหมือนเดิมเลยเขาพูดเสียงต่ำลงฉันหัวเราะพร้อมปัดผมไปไว้ข้างหลังหูโอ้ฉันเปลี่ยนไปเยอะแล้วล่ะแค่ฉันซ่อนมันเก่งมีช่วงหยุดนิ่งนานจนรู้สึกได้ฉันหันกลับไปคนซอดแต่รู้สึกถึงสายตาของเขาไม่ใช่แค่มองผ่านๆแต่เป็นการจ้องมองคุณสวยมากแคลร์ฉันหยุดคนซอดไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาพูดแต่เป็นวิธีที่เขาพูดมั่นใจ ชัดเจน ฉันหันไปหาเขาช้าๆน่ารักจังที่พูดแบบนั้นเขาไม่หลบสายตาไม่ใช่น่ารักมันคือความจริงและในวินาทีนั้นอากาศเปลี่ยนไปเงียบหนักแน่นเหมือนก่อนพายุฤดูร้อนที่ทุกอย่างนิ่งสนิทฉันถอยหลังอยู่กินข้าวเย็นด้วยกันไหมฉันพูดเร็วๆฉันทำเยอะเกินไปเขาพยักหน้าและช่วงเวลานั้นก็กลับมาเป็นปกติเสียงหม้อเดือดจานกระทบกันแต่ภายในใจฉันมีบางอย่างแตกออกต่อมาระหว่างมื้อพาสต้าและเสียงหัวเราะ เขาเล่าเรื่องการเลิกกับแฟนผู้หญิงวัยเดียวกับผมส่วนใหญ่ไม่เข้าใจผมเขาพูดสายตานุ่มนวลจับจ้องที่ฉันผมเดาว่าผมชอบอะไรที่จริงแท้มั่นคงสายตาเราสบกันฉันรู้สึกมันอีกครั้งเหมือนเขายื่นมือเข้าไปจุดไฟอะไรบางอย่างที่ถูกลืมไปนานหลังอาหารเย็นฉันเก็บโต๊ะเขายืนพิงเคาน์เตอร์เงียบมองฉันฉันหันไปจะพูดอะไรตลกๆเพื่อลดความตึงเครียดแต่เขาอยู่ใกล้กว่าที่คิดเขายื่นมือมาปัดผมจากแก้มฉันมือของเขาค้างอยู่ผมเคยคิดถึงเรื่องนี้เขาพูดเสียงแทบเป็นกระซิบฉันชะงักหัวใจเต้นแรงอีธานฉันพูดเสียงของฉันใหม่ น่ะเหมือนตัวเองมันไม่ถูกต้องเขาตอบผมรู้นั่นแหละที่ผมรอจนเขมไม่อยู่ความตรงไปตรงมาของเขาทำฉันอึ้งไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีเกมแต่เขาเป็นสามีของฉันฉันเริ่มพูดเขาเป็นสามีคุณไม่ใช่ของผมเขาพูดและคุณไม่ได้มองเขาแบบที่คุณมองผมเมื่อกี้นั่นคือตอนที่ทุกอย่างในตัวฉันสั่นเพราะเขาพูดถูกและฉันเกลียดที่มันจริงเรายืนอยู่นิ่งๆฉันสามารถบอกให้เขาไปได้สามารถเตือนเขาถึงทุกเหตุผลที่มันผิดแต่ฉันไม่ทำเพราะในวินาทีนั้นฉันรู้สึกว่าถูกปรารถนาไม่ใช่จากหน้าที่ไม่ใช่จากนิสัยแต่เพราะเขามองเห็นฉันฉันถอยละ อังมือสั่นฉันต้องคิดฉันกระซิบเขาพยักหน้าไม่โต้แย้งแค่มองฉันนานขึ้นอีกวินาทีแล้วจากไปฉันยืนอยู่คนเดียวหายใจไม่ออกไม่แน่ใจแต่รู้สึกมีชีวิตมากกว่าที่เคยรู้สึกในรอบหลายปี เช้าวันต่อมาฉันนั่งที่โต๊ะในครัวมืออดแก้วกาแฟที่ไม่ได้ดื่มข้างนอกโลกยังหมุนต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนสุนัขของเพื่อนบ้านเห่าตู้ไปรษณีย์เด็กคนหนึ่งขี่จักรยานผ่านกระเป๋าเป้สะพายหลังแกว่งไปมาใครบางคนตัดหญ้าสนามหญ้าสองสามบ้านถัดไปแต่ในบ้านและในตัวฉันทุกอย่างรู้สึกต่างออกไปมากจะไม่กลับจนถึงวันจันทร์ฉันมีเวลามีเวลาให้คิดมีเวลาให้คลายปมอะไรก็ตามที่ถูกปลุกให้ตื่นเมื่อคืนก่อนแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างฝุ่นละอองลอยอยู่ในอากาศเหมือนหิ่งห้อยเล็กๆฉันมองมันลอยและตกลงและตระหนักว่าฉันไม่ได้มองหา ห้องนี้จริงๆมานานแค่ไหนไม่ใช่แค่เดินผ่านไม่ใช่แค่เช็ดเคาน์เตอร์เติมแก้วหรือใส่จานในเครื่องล้างจานแต่เป็นการมองเห็นแสงที่โค้งไปตามขอบอ่างล้างจานรอยแตกบนกระเบื้องที่เราบอกว่าจะซ่อมภาพครอบครัวบนตู้เย็นฉันกับมาร์คที่งานรับปริญญาของลูกชายยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนฉันลุกขึ้นทันทีกระสับกระส่ายฉันนั่งนิ่งไม่ได้ฉันทำความสะอาดเคาน์เตอร์ที่สะอาดอยู่แล้วจัดลิ้นชักช้อนส้อมใหม่รดน้ำต้นไม้ที่ไม่ต้องการน้ำแล้วโทรศัพท์ของฉันก็สว่างขึ้นข้อความจากอีธานขอโทษถ้าผมทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจผมแค่เก็บมา อันไว้ไม่ไหวแล้วผมจะไม่กดดันคุณแคลร์แต่ผมหมายถึงทุกคำที่พูดฉันจ้องข้อความนั้นหายใจติดขัดนิ้วของฉันลอยอยู่เหนือหน้าจอนานเหมือนตลอดกาลแล้วฉันก็พิมพ์เราต้องคุยแต่ไม่ใช่ที่นี่เขาตอบกลับในไม่ถึงนาทีบอกว่าวันไหนที่ไหนผมจะไป ฉันไม่คิดฉันตอบ สิบแปดนาฬิกาสวนโรสวิลม้านั่งหินใกล้ต้นเอมมันเป็นที่ที่เราเคยพาลูกชายไปตอนเขายังเด็กสถานที่ที่เป็นกลางสาธารณะเปิดโล่งปลอดภัยฉันต้องการแบบนั้นฉันไม่เชื่อใจตัวเองในที่ปิดตอนนี้เมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบต้นไม้ฉันรออยู่แล้วและฉันเห็นเขาอีธานเดินช้าๆข้ามสนามหญ้ามืออยู่ในกระเป๋าเสื้อสเวตเตอร์สีเขียวเข้มสายตาเขาล็อกมาที่ฉันก่อนจะถึงตัวเขานั่งข้างฉันไม่ใกล้เกินไปไม่ไกลเกินไปอยู่นานโดยไม่พูดอะไรเราแค่นั่งมองกระรอกวิ่งไล่กันในระยะไกลฟังเสียงใบไม้กรอบๆใต้รองเท้าของคู่รัก อักสูงวัยที่เดินผ่านถือมือกันฉันไม่เข้าใจว่านี่คืออะไรฉันพูดในที่สุดเสียงแทบเป็นกระซิบคุณเหมือนเป็นลูกชายคนที่สองของฉันและตอนนี้ฉันไม่ใช่แล้วเขาพูดไม่ได้ป้องกันแค่ซื่อสัตย์ผมไม่ใช่เด็กอีกต่อไปและคุณไม่ใช่แค่ภรรยาของใครบางคนไม่ใช่สำหรับผมคำพูดของเขาจมลงเหมือนก้อนหินในน้ำนิ่งผมรู้สึกแบบนี้มานานเขาพูดต่อตั้งแต่ผมกลับมาปีที่แล้วผมสังเกตคุณก่อนที่คุณจะสังเกตต่อผมรอยยิ้มของคุณที่ไม่ถึงดวงตาการที่คุณดูเหมือนกำลังพยายามจำวิธีรู้สึกมีชีวิตอีกครั้งกระเพาะของฉันตีบตันอีธานถ้ามีใครรู้ท่าหมอ หาครูเขาพยักหน้าผมรู้ผมไม่ได้อยากทำลายชีวิตคุณผมแค่โกหกตัวเองไม่ได้อีกต่อไปผมมาที่นี่เพราะผมแคร์เพราะผมเห็นคุณดวงตาฉันแสบร้อนแต่ฉันกลั้นน้ำตาไว้ไม่มีใครพูดอะไรแบบนี้กับฉันมานานหลายปีอาจจะไม่เคยฉันไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรฉันพูดเสียงแตกที่คำสุดท้ายไม่เป็นไรเขาพูดผมรอได้ฉันหันไปหาเขารออะไรเพื่อให้คุณเชื่อเขาพูดเบาๆเพื่อให้คุณอยากได้มันเพื่อตัวคุณเองฉันส่ายหัวนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของฉันเขาพยักหน้าอีกครั้งผมรู้แต่อย่าแกล้งทำเป็นว่ามันไม่มีความหมายคุณก็รู้สึกเหมือนกันความเงีย ระหว่างเราหนักขึ้นแต่ไม่ใช่ในทางที่แย่มันรู้สึกจริงฉันลุกขึ้นช้าๆเขาก็เช่นกันเดินไปส่งที่รถฉันขอเขาไม่ได้สัมผัสฉันไม่แม้แต่แต่มือแต่ช่องว่างระหว่างเราในขณะที่เดินรู้สึกเหมือนมีไฟฟ้าคลาคล่ำไปด้วยคำที่เรายังไม่พร้อมจะพูดที่รถฉันหันไปเผชิญหน้าเขาฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงฉันพูดและฉันไม่รู้ว่าฉันจะเสียใจหรือเปล่าแต่ฉันรู้อย่างหนึ่งเมื่ออยู่กับคุณฉันรู้สึกตื่นฉันรู้สึกมีชีวิตและนั่นทำให้ฉันกลัวเขาก้าวเข้ามาใกล้เล็กน้อยไม่มากเกินไปแล้วปล่อยให้มันทำให้คุณกลัวเขากระซิบแต่อย่าวิ มุ่งหนีจากมันเขาไม่ได้จูบฉันแต่ปลายนิ้วของเขาแตะมือฉันเบาๆระวังเหมือนคำถามที่ไม่มีคำพูดฉันขับรถกลับบ้านในความเงียบที่ดังอยู่ในอกไม่มีเพลงแค่เสียงครางของยางบนถนนฉันสัมผัสริมฝีปากตัวเองไม่หยุดแม้ว่าเขาจะไม่ได้จูบฉันแต่เหมือนเขาได้จูบบ้านรู้สึกต่างเมื่อฉันเดินกลับเข้าไปคืนนั้นไม่ใช่ว่ามีผีสิงแค่นิ่งๆเกินไปฉันถอดรองเท้าและยืนอยู่ที่ทางเข้ามองไปในห้องนั่งเล่นที่มืดมิดเหมือนไม่รู้จักมันเหมือนฉันเดินเข้าไปในชีวิตของคนอื่นมีรูปกรอบของฉันกับมาร์คบนเตาผิงคานคูนเมื่อสิบห้าปีก่อนเราดำแล ผ้าผมปลิวจากลมยิ้มกว้างถือแก้วพลาสติกใส่ซังเกรียอยู่ในมือเราดูมีความสุขบางทีเราอาจจะเคยมีความสุขแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ตัวตนนั้นค่อยๆจางหายฉันลูบนิ้วไปตามขอบกรอบรูปมันมีฝุ่นฉันเลิกสังเกตฝุ่นไปแล้วสองวันต่อมาฉันพยายามกลับไปเป็นปกติฉันพับผ้าที่ไม่ต้องพับทำความสะอาดตู้ที่ไม่ได้เปิดมาหลายเดือนอบพีชข้อเบลอที่ฉันไม่ได้กินตลอดเวลาฉันคิดว่าลืมมันซะผลักมันออกไปมันเป็นแค่ชั่วขณะเป็นแค่ข้อผิดพลาดแต่เมื่อคืนมาถึงความเงียบก็ครอบงำและความจริงก็คืบคลานกลับมาฉันลืมไม่ได้ไม่ใช่วิธีที่อีธานมอง และฉันไม่ใช่วิธีที่ฉันมองกลับไปคืนที่สามฉันยอมแพ้ฉันนั่งที่ขอบเตียงจ้องโทรศัพท์สั่งตัวเองไม่ให้พิมพ์อะไรแต่สุดท้ายนิ้วของฉันก็ขยับฉันต้องเจอคุณแค่คุยกันเขาตอบกลับแทบจะทันทีมาที่บ้านผมอยู่บ้านนั่นคือทั้งหมดไม่กดดันไม่ร้องขอแค่เปิดกว้างฉันไม่คิดฉันแค่ทำฉันสวมเสื้อสีดำรัดรูปที่ไม่ได้ใส่มานานหลายปีเสื้อที่คอเสื้อต่ำใส่ยีนสีเข้มแปรงผมใส่ลิปสติกเล็กน้อยเหมือนกล้ามเนื้อความทรงจำจากเวลาที่ฝังไว้นานอพาร์ตเมนต์ของเขาอยู่ชั้นสามของคอมเพล็กซ์เงียบๆนอกเมืองอาคารสะอาดหน้าต่างใหญ่ แสงสีเหลืองนวลส่องจากด้านในเมื่อฉันเคาะประตูเขาเปิดเกือบจะทันทีเขาเท้าเปล่าเสื้อยืดสีเทากางเกงวอร์มสบายๆแต่สายตาของเขากว้างแววตาแสดงถึงความยินดีแคลร์เขาพูดเบาๆผมไม่รู้ว่าคุณจะมาจริงๆฉันไม่ควรมาที่นี่ฉันกระซิบก้าวเข้าไปข้างในแต่ฉันไม่รู้จะไปที่ไหนคุณยินดีที่นี่เสมอเขาพูดปิดประตูด้านหลังที่ของเขามีกลิ่นเหมือนไม้ซีดาและน้ำยาซักผ้าเรียบง่ายมีชีวิตชีวามีเทียนกระพริบอยู่บนโต๊ะกาแฟหนังสืออมอยู่ข้างๆทุกอย่างรู้สึกเงียบมีเจตนาเหมือนตัวเขาเรายืนอยู่ในครัวความเงียบระหว่างเราไอ มันน่าอึดอัดมันเต็มไปด้วยความรู้สึกฉันกอดอกไม่ใช่เพราะหนาวแต่เพราะฉันไม่เชื่อใจตัวเองว่าจะไม่พังทลายถ้าไม่ทำฉันถามตัวเองซ้ำๆว่าฉันผิดอะไรฉันพูดเสียงแตกทำไมฉันไม่หยุดมันทำไมฉันยังคิดถึงคุณไม่มีอะไรผิดในตัวคุณอีธานตอบเบาๆคุณรู้สึกอะไรบางอย่างนั่นไม่ใช่ข้อบกพร่องมันรู้สึกผิดฉันพูดเขาก้าวเข้ามาช้าๆระวังมันผิดเพราะมันคือผิดหรือเพราะมันแปลกใหม่ฉันไม่ตอบเขายื่นมือมาจับมือฉันเบาๆคุณรู้ว่าผมจะไม่ทำร้ายคุณใช่ไหมฉันพยักหน้าน้ำตาคลอที่ขอบตาแล้วบอกให้ผมหยุดเขาพูดเสียงเงียบท่าคุ น่าต้องการให้ผมหยุดแค่พูดมาแต่ฉันไม่พูดเพราะฉันทำไม่ได้ในวินาทีนั้นความจริงกลืนทุกข้อแก้ตัวทุกความกลัวทุกเสียงในหัวที่บอกให้ฉันวิ่งหนีฉันอยากรู้สึกอะไรบางอย่างอีกครั้งไม่ใช่จากนิสัยไม่ใช่จากความทรงจำแต่จากตอนนี้จากการเลือกฉันก้าวไปหาเขาและเขาจูบฉันไม่เร็วไม่สิ้นหวังแค่นุ่มนวลตั้งใจเป็นจูบที่ถามเป็นจูบที่รับฟังมือของเขาอยู่ที่ เอวของฉันอบอุ่นมั่นคงและเมื่อเราดึงตัวออกจากกันอกของฉันสั่นด้วยลมหายใจที่ฉันไม่รู้ว่ากลั้นไว้คุณโอเคไหมเขากระซิบปัดน้ำตาจากแก้มฉันด้วยนิ้วโป้งฉันพอ ยักหน้าแทบจะประคองตัวเอง ไว้ไม่อยู่เราไปนั่งที่โซฟาข้างๆกันแขนของเขาเฉียดแขนฉันฉันเริ่มพูดและทุกอย่างก็พรั่งพรูออกมาว่าฉันรู้สึกโดดเดี่ยวนานแค่ไหนรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนที่มองไม่เห็นว่าฉันโน้มน้าวตัวเองว่าความปรารถนาความใกล้ชิดการเชื่อมโยงสิ่งเหล่านั้นเป็นของคนที่อายุน้อยกว่าเป็นของผู้หญิงคนอื่นไม่ใช่ฉันและเขาฟังฟังจริงๆไม่เคยขัดจังหวะไม่เคยพยายามแก้ไขฉันฉันอยากรู้จักคุณเขาพูดเงียบๆเมื่อฉันพูดจบไม่ใช่แคลร์ที่คนเห็นในคลับหนังสือไม่ใช่ภรรยาในรูปถ่ายแต่เป็นคุณผู้หญิงที่คุณไม่เคยแสดงให้ใครเห็น ฉันมองเขาสั่นสะเทือนด้วยวิธีที่เขาเห็นผ่านตัวฉันได้ง่ายฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอคือใครอีกต่อไปฉันกระซิบแล้วให้ผมช่วยคุณค้นหาเธอมันไม่ใช่แค่คำพูดมันคือคำสัญญาฉันไม่ได้ค้างคืนหลังจากจูบนั้นหลังจากทุกอย่างที่เราพูดฉันยืนที่หน้าประตูมือกำสายกระเป๋าแน่นลมหายใจยังสั่นฉันควรไปฉันกระซิบอีธานไม่โต้แย้งเขาแค่มองฉันมือของเขายังอุ่นจากที่จับมือฉันเสียงของเขาต่ำและมั่นคงคุณรู้ว่าหาผมเจอที่ไหนและนั่นคือทั้งหมดไม่กดดันไม่มีดราม่าแค่พื้นที่และความรู้สึกแปลกประหลาดที่ทนไม่ได้ของการถูกมองเห็น ฉันขับรถกลับบ้านในความเงียบไม่มีเพลงแค่เสียงครางของยางบนถนนและความโกลาหลในอกเมื่อฉันกลับถึงบ้านบ้านต้อนรับฉันเหมือนเดิมแสงไฟระเบียงสลัวเสียงคลิกของประตูหน้าปลดล็อกกลิ่นเลมอนจากน้ำยาทำความสะอาดที่ฉันใช้เมื่อบ่ายแต่ทุกอย่างรู้สึกแปลกไปหรือบางทีฉันอาจเป็นคนที่เปลี่ยนไปฉันเดินผ่านแต่ละห้องช้าๆสัมผัสสิ่งของเหมือนเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของชีวิตคนอื่นผ้าห่มที่ฉันกับมาร์คเคยใช้ด้วยกันบนโซฟาแก้วที่มีรอยบิ่นที่เขาใช้จิบกาแฟรอยขูดเล็กๆบนผนังจากตอนที่เราย้ายเข้ามาและสัญญาว่าจะทาสีใหม่ทุกอย่าง ยังอยู่แค่ฉันที่ค่อยๆจากไปอย่างเงียบๆเมื่อเวลาผ่านไปฉันเข้านอนแต่ไม่หลับร่างกายของฉันยังคงครวญครางด้วยสิ่งที่ฉันไม่มีคำพูดให้ค่ำวันต่อมาฉันยังไม่ได้บอกใครไม่บอกน้องสาวไม่บอกเพื่อนสนิทสมัยมหาวิทยาลัยฉันยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรออกมาดังๆเพราะการพูดมันออกมาจะหมายถึงการยอมรับว่ามันเกิดขึ้นว่ามีบางอย่างจริงเกิดขึ้นแทนที่จะทำอย่างนั้นฉันใช้ชีวิตวันนั้นเหมือนปกติซักผ้าซื้อของชำจัดลิ้นชักเครื่องเทศเหมือนมันสำคัญแต่การโกหกเรื่องความปกติเริ่มรู้สึกหนักขึ้นทุกชั่วโมงเหมือนฉันแบกกระเป๋าเดิน ณทางที่เต็มไปด้วยน้ำคืนนั้นฉันนอนตื่นมองเพดานถามคำถามที่ฉันไม่รู้วิธีตอบฉันจะบอกมาร์กไหมนี่เป็นสิ่งที่ฉันต้องสารภาพถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆการจูบเพียงครั้งเดียวเพียงพอที่จะนับเป็นการทรยศหรือไม่หรือการทรยศมันเริ่มต้นจากที่ฉันหยุดรักเขาอย่างลึกซึ้งแล้วฉันนอนไม่หลับอีกเช้าวันต่อมาฉันมองตัวเองในกระจกมองจริงๆมีผู้หญิงคนหนึ่งจ้องกลับมาอายุมากขึ้นใช่แต่ยังไม่หายไปดวงตานุ่มนวลด้วยความสงสัยริมฝีปากยังแดงจากคืนก่อนผิวที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยอายุและชีวิตและฉันตระหนักว่าฉันไม่รู้สึกอับอายฉันรู้สึกสับสนใช่ฉีกขาดหนักด้วยความรู้สึกผิดแต่ไม่ใช่ความอับอายเพราะสิ่งที่ฉันรู้สึกในอ้อมแขนของอีธานไม่ใช่บาปมันคือการมีตัวตนฉันรู้สึกอะไรบางอย่างที่จริงและนั่นทำให้ฉันกลัวมากกว่าสิ่งใดบ่ายนั้นเมื่อพระอาทิตย์เริ่มลับขอบต้นไม้ฉันพบว่าตัวเองขับรถอีกครั้งไม่ไปร้านค้าไม่ไปหาคนที่ฉันควรเจอแต่ไปหาเขาฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันตัดสินใจจนกระทั่งจอดรถหน้าอพาร์ตเมนต์ของอีธานฉันไม่ได้ส่งข้อความก่อนไม่โทรแค่ขึ้นบันไดและเคาะประตูเมื่อเขาเปิดประตูฉันเห็นความลังเลบนใบหน้าตามด้วยความโล่งใจผมไม่ เมื่อรู้ว่าผมจะได้เจอคุณอีกไหมเขาพูดฉันก็ไม่แน่ใจฉันตอบก้าวเข้าไปเราในครัวทั้งคู่เงียบกว่าก่อนไม่ตึงเครียดแค่ตระหนักฉันหันไปหาเขาฉันต้องพูดอะไรบางอย่างฉันพูดเสียงหนักแน่นกว่าที่คาดและฉันต้องการให้คุณฟังให้จบก่อนพูดอะไรเขาพยักหน้าสายตาคงที่บนตัวฉันฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงฉันพูดฉันไม่รู้ว่าฉันกล้าพอที่จะเดินออกจากชีวิตที่ฉันสร้างหรือเปล่าแต่สิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราสิ่งที่ฉันรู้สึกมันไม่ใช่ความผิดพลาดมันไม่ใช่ความสับสนมันไม่ใช่ความเบื่อมันจริงและมันเตือนฉันว่าฉันยังเป็นผู พ่อหญิงว่าฉันยังมีค่าคุณทำให้ฉันเห็นอย่างนั้นอีธานก้าวเข้ามาใกล้ระวังคุณสมควรได้รับมากกว่าการถูกจดจำเขาพูดเงียบๆคุณสมควรได้รับการเลือกคำพูดนั้นทำให้อะไรบางอย่างในตัวฉันหลุดออกมาคอของฉันตีบตันหัวใจของฉันเจ็บไม่ใช่จากความเจ็บปวดแต่จากความตระหนักฉันไม่อยากทำร้ายใครฉันกระซิบผมรู้เขาพูดและผมไม่ได้ขอให้คุณทำลายอะไรผมแค่วอนขอให้คุณอย่าลืมว่านี่รู้สึกยังไงคุณรู้สึกยังไงเมื่ออยู่กับผมและจากนั้นเขาดึงฉันเข้าไปกอดไม่ครอบครองไม่หิวโหยแค่อบอุ่นปลอดภัยฉันหลับตาและพักศีรษะที่อกของเขา ความเงียบโอบล้อมเราไม่ว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยทุกอย่างที่เราไม่ต้องพูดคืนนั้นฉันกลับบ้านล้างหน้าแปรงผมและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีฉันมองในกระจกและไม่เห็นเงาของตัวตนเก่าฉันเห็นคนที่กำลังกลับมาคนที่ฉันอาจอยากรู้จักอีกครั้งวันต่อมามากลับมาฉันได้ยินประตูโรงรถดังก่อนจะเห็นเขาเสียงล้อรถกลิ้งบนคอนกรีตเสียงเครื่องยนต์ดับลงและจากนั้นเสียงฝีเท้าแคลร์เขาเรียกเมื่อประตูหน้าบานออกเสียงของเขายังเหมือนเดิมมั่นคงอบอุ่นมีรอยหยักเล็กน้อยที่ขอบฉันเคยพบความสบายใจในเสียงนั้นตอนนี้มันทำให้ก่อน ผ้าเพาะฉันบิดเขาเดินเข้ามาผิวไม่แดดและยิ้มลากกระเป๋าเดินทางข้ามพื้นไม้ผมจับปลาได้สี่ตัวเขาพูดอย่างภูมิใจเริ่มรูดซิปกล่องเก็บความเย็นตัวหนึ่งเกือบจะลากคันเบ็ดผมลงน้ำไปเลยฉันยิ้มฉันพยักหน้าฉันถามเกี่ยวกับสภาพอากาศกระท่อมถ้าทอมยังคงนำกาแฟสำเร็จรูปที่แย่นั้นมาทุกปีเหมือนเดิม เราเหมือนจะคุยกันแต่มันเป็นบทสนทนาที่ลอยอยู่บนผิวน้ำการสนทนาที่คุณรู้จักขั้นตอนดีจนไม่ต้องคิดคืนนั้นเราแค่กินไก่ย่างและสลัดมาร์กเล่าว่าเพื่อนๆแก่ลงยังไงพวกเขาเคยตกปลาตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงตกดินและตอนนี้ทุกคนอยากงีบตอนบ่ายสองฉันหัวเราะอย่างสุภาพเขาไม่สังเกตว่าฉันแทบไม่แตะอาหาร และเมื่อเราเก็บโต๊ะเขาจูบแก้มฉันและบอกว่าเขาจะไปดูเกมในห้องพักผ่อนเหมือนเคยฉันมองเขาหายไปในโถงทางเดินรีโมทอยู่ในมือและฉันยืนอยู่ในครัวคนเดียวจ้องจานว่างเหมือนมันเป็นโบราณวัตถุของชีวิตที่ฉันไม่เป็นส่วนหนึ่งอีกต่อไปคืนนั้นฉันนอนข้างเขาลมหายใจของเขาคงที่เร็วหนักและคุ้นเคยฉันหันไปมองเพดานพัดลมหมุนช้าๆเหนือหัวโยนเงาอ่อนๆลงห้องฉันแกล้งทำเป็นไม่ได้อีกต่อไปมาร์คฉันกระซิบเราคุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมคุยจริงๆมีการหยุดนิ่งแล้วแน่เขาพูดขณะหลับเขาหันหลังให้ฉันและฉันจ้องเพดานหัวใจเต้นช้า หาหาในอกฉันไม่รู้ว่าการคุยนั้นจะนำไปสู่อะไรจะจบอะไรหรือเริ่มอะไรใหม่แต่ฉันรู้อย่างหนึ่งฉันไม่สามารถอยู่ในบ้านที่รู้สึกเหมือนความทรงจำได้อีกต่อไปสองวันผ่านไปฉันรอเขาไม่พูดถึงมันเหมือนคำพูดของฉันลอยหายไปในคืนนั้นวันที่สามฉันต้องการอากาศฉันส่งข้อความถึงอีธานพบฉันที่สวนม้านั่งเดิมเขาไม่ถามอะไรแค่ตอบผมจะอยู่ที่นั่นเมื่อฉันไปถึงเขานั่งอยู่แล้วข้อศอกวางบนเข่าสายตาสแกนต้นไม้เหมือนกำลังมองหาอะไรที่มองไม่เห็นฉันนั่งข้างเขาสักพักเราไม่พูดอะไรฉันคุยกับเขาแล้วฉันพูดในที่สุดเขาหันมาหา ฉันแต่ไม่พูดอะไรฉันยังไม่มีคำตอบฉันพูดต่อฉันยังไม่รู้ว่านี่จะไปทางไหนแต่ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถกลับไปแกล้งทำเป็นได้เขาค่อยๆยื่นมือมาจับมือฉันไม่รีบเขาพูดผมอยู่ที่นี่และเรานั่งอยู่ด้วยกันมือจับกระลมพัดผ่านใบไม้ด้านบนเบาๆไม่มีการวางแผนไม่มีคำสัญญาแค่ลมหายใจร่วมกันการหยุดชั่วคราวเงียบๆและการตระหนักที่ค่อยๆเติบโตว่าฉันไม่กลัวสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอีกแล้วเช้าวันต่อมามาร์คชงกาแฟฉันลงมาที่ครัวและพบเขายืนที่เคาน์เตอร์ฮัมเพลงที่ฉันไม่รู้จักกลิ่นกาแฟคั่วเข้มอบอวลในห้องเหมือนเคยชั่วขอ นั่นหนึ่งมันเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนเขารินกาแฟให้ฉันเลื่อนแก้วข้ามเคาน์เตอร์และยิ้มไม่ลืมว่าคุณชอบแบบไหนเขาพูดฉันยิ้มกลับอัตโนมัติขอบคุณเรานั่งตรงข้ามกันที่โต๊ะในครัวความเงียบระหว่างเรายาวนานไม่ตึงเครียดแค่เต็มไปด้วยความรู้สึกและจากนั้นเขาพูดคุณอยากคุยใช่ไหมฉันพยักหน้าช้าๆนิ้วกอดแก้วอุ่นแน่นเพื่อยึดตัวเองใช่ฉันพูดยังอยากคุยเขาพิงเก้าอี้สายตาสีฟ้าและเหนื่อยล้าค้นหาดวงตาฉันมันเกี่ยวกับเราใช่ไหมฉันลังเลมันเกี่ยวกับฉันแต่ใช่มันเกี่ยวกับเราด้วยเขาไม่ขัดจังหวะเขารอแบบที่ คุณรอเมื่อรู้ว่ามีอะไรกำลังมาและคุณแค่เตรียมตัวสำหรับมันฉันรู้สึกเหมือนกำลังหายไปฉันพูดเหมือนฉันกำลังจางหายไปในพื้นหลังของชีวิตตัวเองและฉันใช้เวลามากเกินไปในการเป็นภรรยาเป็นแม่เป็นเพื่อนจนฉันจำไม่ได้แล้วว่าการเป็นตัวฉันมันเป็นยังไงเขามองลงไปเงียบคิดฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นฉันพูดต่อมันไม่ใช่ความผิดของใครจริงๆเราแค่หยุดมองเห็นกันเขาถูกรามแล้วมองขึ้นมาผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกแบบนั้นนั่นคือปัญหาฉันพูดเบาๆคุณไม่สังเกตและบางทีฉันอาจไม่ได้พูดมันออกมาดังๆบางทีฉันควรจะพูดแต่ฉันละ ไอ้คุณมองฉันแบบที่เคยและเมื่อไหร่ไม่รู้ฉันเลิกรอคอยเขาเงียบอยู่นานแล้วเขาก็ถอนหายใจผมคิดว่าเราโอเคผมหมายถึงเราไม่ทะเลาะกันเรามีชีวิตที่ดีฉันพยักหน้าเราใช่เราสร้างชีวิตที่ดีแต่การใช้ชีวิตมันมากกว่าแค่จ่ายบิลและแชร์รหัส Netflix เขาเกือบยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นจางลงก่อนถึงดวงตาแล้วคุณกำลังพูดอะไรฉันมองเขามองจริงๆผู้ชายที่ฉันสร้างชีวิตด้วยเลี้ยงลูกด้วยฝังพ่อแม่ด้วยเฉลิมฉลองวันครบรอบและรอดจากวันที่ตกงานรอในห้องฉุกเฉินด้วยกันฉันกำลังบอกว่าฉันต้องค้นหาว่าฉันเป็นใครตอนนี้ไม่ใช่ตัวฉันณตอนอายุ ยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ภรรยาคุณหรือแม่ของเขาฉันมากลืนน้ำลายเขาดูแก่กว่าที่ฉันเคยเห็นในรอบหลายปีมีคนอื่นใช่ไหมเขาถามเงียบๆฉันไม่ได้ตอบทันทีแล้วฉันพูดมีคนที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังอยู่ที่นี่ว่าฉันยังมีค่าแต่นี่ไม่เกี่ยวกับเขามันเกี่ยวกับการที่ฉันตื่นขึ้นเขาพยักหน้าครั้งหนึ่งช้าๆเหมือนพยายามไม่ให้มันกระทบทั้งหมดในครั้งเดียวผมไม่อยากเสียคุณไปเขาพูดผมไม่อยากโกหกคุณฉันตอบและนั่นคือจุดจบของตอนนี้เขาไม่ตะโกนไม่ถามอะไรเขาแค่ลุกขึ้นเก็บโต๊ะและบอกว่าเขาต้องไปทำธุระฉันฟังเสียงประตูหน ห้าปิดความเงียบที่ตามมาดังสนั่นบ่ายนั้นฉันไปที่สวนอีกครั้งม้านั่งเดิมต้นไม้สูงใหญ่อีธานอยู่ที่นั่นแล้วเขาลุกขึ้นเมื่อเห็นฉันแต่ไม่ได้ขยับเข้าใกล้เขากำลังรอรอการอนุญาตเสมอฉันนั่งลงข้างเขาฉันคุยกับเขาแล้วฉันพูดเขาไม่ได้พูดอะไรทันทีเขาแค่มองฉันระวังนุ่มนวลและเขาถามฉันไม่ได้เผาทุกอย่างลงฉันพูดแต่ฉันจุดไม้ขีดเพื่อดูว่ามันยังจุดประกายได้ไหมเขายิ้มรอยยิ้มที่เศร้าเข้าใจผมภูมิใจในตัวคุณเขาพูดฉันมองเขาไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิดด้วยความกลัวแต่ด้วยอะไรที่มั่นคงกว่าชัดเจนกว่าฉันใหม่ นะรู้ว่านี่จะนำไปสู่อะไรฉันบอกเขาฉันไม่รู้ว่าฉันกล้าพอที่จะเดินออกไปหรือยังแต่ฉันรู้ว่าฉันจะไม่เดินแบบหลับตาอีกต่อไปเขายื่นมือมาจับมือฉันอบอุ่นคุ้นเคยแล้วไม่มีแผนที่เขาพูดแต่เราเดินด้วยกันและเป็นครั้งแรกฉันเชื่อว่าบางทีฉันอาจไม่ต้องมีคำตอบทั้งหมดฉันแค่ต้องหยุดแกล้งทำเป็นว่า ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ถามคำถามสัปดาห์ต่อมาคลายตัวช้าๆมาร์กอยู่นอกบ้านนานกว่าปกติทำงานในสวนทำธุระรับกับพิเศษที่สนามกอล์ฟที่เขาเป็นอาสาสมัครเราเหมือนจะคุยกันแต่เกี่ยวกับของชำอาหารสุนัขยี่ห้อที่เราจะเปลี่ยนเราไม่ได้คุยถึงเรายังไม่บางทีเขายังไม่พร้อมบางทีฉันก็เช่นกันบางวันฉันรู้สึกมั่นคงบางวันฉันรู้สึกเหมือนสายไฟที่ถูกยืดแน่นเกินไป แต่ในทุกวันฉันถามคำถามที่ฉันกลัวมานานหลายปีฉันต้องการอะไรไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่คาดหวังแค่ฉันต้องการอะไรเช้าที่อากาศเย็นวันหนึ่งฉันนั่งในห้องอาบแดดอีกครั้งถือแก้วกาแฟจุดเดิมวิวเดิมแต่ฉันต่างออกไปโลกดูธรรมดาแสงแดดอ่อนๆทอดตัวข้ามพื้นไม้ใบไม้ข้างนอกสั่นไหวแต่ทุกอย่างในตัวฉันเปลี่ยนไปความเงียบไม่ทำให้ฉันกลัวอีกต่อไปมันรู้สึกเหมือนของฉันฉันหยิบโทรศัพท์ไม่ได้เพื่อส่งข้อความถึงอีธานไม่ได้เพื่อเช็คอะไรแค่เพื่อเขียนคำพูดไหลออกมาเหมือนน้ำอุ่นไม่ใช่คำสารภาพไม่ใช่คำขอโทษ แค่ความจริงขอบคุณที่เห็นฉันที่ปลุกฉันให้ตื่นไม่ว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่อะไรฉันจะไม่มีวันลืมฉันไม่ได้ส่งมันฉันแค่บันทึกไว้เพราะบางครั้งสิ่งที่คุณเขียนให้คนอื่นจริงๆแล้วมันมีไว้เพื่อตัวคุณเองคืนนั้นฉันขับรถแต่ไม่ไปที่อพาร์ตเมนต์ของอีธานไม่ไปสวนฉันขับออกไปนอกเมืองถึงทะเลสาบเล็กๆที่มีท่าเรือไม้ที่ที่ฉันกับมาร์คเคยไปในช่วงแรกๆตอนที่เรายังจนเกินกว่าจะไปพักร้อนและรักกันจนไม่สนใจฉันนั่งบนฝากระโปรงรถขาดึงขึ้นห่มด้วยคาร์ดิแกนเก่าและฉันจำตัวฉันที่เคยหัวเราะที่นี่ได้ไม่ใช่ในฐานะภรรยาไม่ใช่ นั่นในฐานะแม่แค่แคลร์แค่ผู้หญิงที่อยากรู้สึกมีชีวิตลมพัดผมของฉันน้ำระยิบระยับสีทองใต้แสงที่กำลังจางและเป็นครั้งแรกในรอบนานฉันไม่รู้สึกเหมือนกำลังรออะไรหรือใครสักคนมาบอกว่าต้องทำอะไรต่อไปฉันรู้แล้ววันต่อมาฉันเจออีธานอีกครั้งม้านั่งเดิมสวนโรสวิลเขาลุกขึ้นเมื่อเห็นฉันความหวังกระพริบในดวงตาเขาฉันนั่งลงข้างเขาและเขานั่งตามฉันต้องบอกอะไรบางอย่างฉันพูดและมันอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณหวังจะได้ยินเขาไม่สะดุ้งเขาแค่พยักหน้าฉันยังไม่พร้อมตัดสินใจใหญ่ๆยังไม่แต่ฉันก็ไม่กลับไปหลับในชีวิตของตัวเองอะ นี่ก็เขามองฉันนุ่มนวลนั่นไม่ใช่คำว่าไม่เขาพูดไม่ฉันตอบมันคือคำตอบที่ซื่อสัตย์เขายื่นมือมาจับมือฉันไม่กดดันไม่ดึงแค่มีอยู่คุณไม่ติดค้างผมอะไรเขาพูดฉันยิ้มบางๆฉันรู้นั่นคือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างเราไม่อยู่สักพักไม่มีกำหนดเวลาไม่มีจุดหมายแค่สองคนที่อยู่ท่ามกลางอะไรที่ซื่อสัตย์และเมื่อฉันลุกขึ้นเพื่อไปเขาไม่ได้ถามว่าฉันจะเจอเขาอีกเมื่อไหร่เขาไม่ต้องถามเราต่างรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการจบหรือเรื่องมันเกี่ยวกับการกลายเป็นเมื่อฉันเดินจากไปฉันรู้สึกถึงแสงแดดบนผิวกลิ่นอายของดินและไอ ใบไม้และลมหายใจแรกหลังจากความเงียบที่เก็บไว้นานและฉันรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปฉันจะไม่เสียตัวเองไปอีก